นะ อนุญาตไม่ลบคลิปไม่ตัดคลิปไม่เบอร์หน้าเนาะ ถ่ายหน้าหลังได้หมดนะ โอเค เป็นปวดตรงไหน
ท้องเนี่ยครับท้องปวด
ปวดท้องตรงไหนอีก
หลังปวดคอ
ปวดคอปวดหลัง
หัวเนี่ยจะวูบ
ปวดหัวจะวูบเอา
ขาก็ไม่มีแรง
แขนพระผมเนาะ เอาหันหลังมา ผมขออนุญาตเอาเท้าวางก่อนเนาะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้เนาะ
อีก4 นาที ดูดวงไหมเดี๋ยวดูให้ ดูดวง เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอเรียกแท็กซี่ให้พี่แป๊บนึงอีก4 นาทีเดี๋ยวดู
ไม่ได้ถือว่าอันนี้ยังไม่ได้
ไปทำบุญสักพันนะอุทิศพญานาคทั้ง3ท่านนะที่สิงตัวเราอยู่เนี่ย
มันไล่ข้าทำไม
เดี๋ยวให้เขาไปทำบุญให้
ข้าได้มาตั้งเยอะ
เราจะไปสิงเขาทำไมเล่า
มันให้ข้าไปอยู่เรื่อยเลย
เอาโมทนาบุญไปอุทิศบุญกรรมฐานให้แล้วนะ ให้ทั้งสามท่านเลยเนี่ย จะได้ไปเกิดเนาะดีไหมในภพภูมิที่ดีนั่นน่ะ เดี๋ยวให้เขาไปทำบุญให้ชำระหนี้สงฆ์ให้อีก1,000 เอาโมทนาบุญนะ ขอบารมีสมเด็จองค์ปฐม สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์ทั้งหลายทุกๆพระองค์ พระอาจารย์ใหญ่พระอรหันต์ทุกพระองค์ พรหมเทวดาทั้งหมด ตลอดจนครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบต่อกันมา หลวงปู่ผลวัดเซิงหวาย หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อปานวัดบางลมโคเป็นที่สุด บุญกรรมฐานที่ข้าพเจ้าปฏิบัติมา ตั้งแต่ชาติต้นๆจนถึงชาติปัจจุบัน จะมีผลเพียงไร ขอให้พญานาคทั้งสามท่านที่สิงอยู่ในตัว ท่านผู้นี้ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดโมทนาบุญทั้งหมดด้วยเถิด สาธุ เอา ทำบุญนะที่วัดนะ รีบไปทำนะ ไปทำบุญที่วัด วัดไหนก็ได้ ตู้ชำระหนี้สงฆ์สัก1,000อุทิศพญานาคทั้งหมดนะ ที่สิงอยู่ในตัวนะ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดมากับใคร
น้องสาวค่ะ
พาไปนะ
ค่ะ
วัดไหนก็ได้
ค่ะ
อุทิศให้กับพญานาคเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะ
ค่ะ
หยอดเลยชำระหนี้สงฆ์เนาะ
ค่ะ
เท่านั้นแหละ บอกเล่าเขาหมดแล้ว
ค่ะ
เนาะ
เขาบอกจะไป ลายรอบแต่เขาไม่ยอมไปเขาโกหก
เขาไม่ได้โกหกบุญเขาไม่ถึง บุญที่เราทำยังไม่ถึงเขาเลยไปยังไม่ได้ เข้าใจไหมผมอุทิศให้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะรีบไปทำจะได้จบไปเนาะ
ค่ะ ต้องเอ่ยชื่อไหมคะพญานาคที่
ไม่ต้องบอกเท่านั้นพอ
อ๋อ
ยันหน้าที่สิงอยู่ในตัวนะทั้งสามท่าน ไม่มีอะไรแล้ว
แล้วมีดวงวิญญาณเขาอื่นไหม
ไม่มีแล้วโล่งหมดแล้วเนี่ย <laughs> โชคดีนะ
เดี๋ยวมา
<laughs>